เมื่อยิงรถลุงแม็กความแม่นจะเพิ่มขึ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไอสัตว์
จะได้เล่น
ไอ้กลับก่อนเลยนะพี่ผมดูอันนี้ให้อยู่
บอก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 หน่อยใครที่ไม่ได้ไม่ได้อุ้มอ่ะพูดนี้จะได้เล่นถูก
จัดเลยน่าจะมีกับหมดทุกคนเลย
ตำรวจเส้นกังหันเอาแน่มันเอาแน่
หน้าคุกหน้าคุกหน้าคุกคันนึง
มีจืดคนนึงมีจืดคนนึงไม่ได้ไม่ได้
ไอ้หอแดงอยู่กังหันนะหอแดงอยู่กังหัน
ไปช่วยโอ
เลย
ดี้ไป
หอแดงอ่ะหอแดงอยู่กังหันแท็กอยู่รู้แท็กใครอยู่
ไหน
โอ้มาคาสิโนก็ได้เจ้าเจิด
กำลังไปนี่นะโพสาลายนะไปปั๊มสาลายหอแดงอ่ะ
พี่ผมใช้แผ่นประมูลนะสีเทานะ
เออเออใช้เลย
สี่ประตูนะ
มายังต้องเจิดมายัง
รถด้วย
กำลังไปครับพี่จะถึงแล้ว
หน้าพี่
ใครว่างมั่ง
แต่หน้าคุกใช่ปะ
ไม่เกินนาที
เขาก็หันหน้าคุก
อ่ะนี่ต้องจืด
ตำรวจสามพันโดนไล่อยู่
ยังไงพี่โอดี้เราต้องช่วยเพื่อนบ้านหรือว่าลากตำรวจ
เส้นบ้านโนซอฟกับบ้านโล่งนะ
เอาก็ได้ต้มจืด
คันบางหนึ่งคันจะของเลสหรือเปล่า
ลำเดียวตำรวจคันเดียวตอนนี้
ไปเล่นได้ชิวชิวชิวชออีวอเลยเนี่ย
ไปไปถึงเทคสองพี่เทคสองสยอง
เริ่มเกียร์ถึงแล้วคาสิโน
ใหญ่เลยมันมันนี้อยู่เลยปะ
กลับบ้านนะพี่
เฮ้ยกูยังแตกนะอยู่ที่อยู่ที่เอ่อหนามกอล์ฟนะ แตกยางนึง
ก่อนหน้าบ้านโนซอฟมีกำลังวาง
นี่ต้องเกียร์อยู่ตรงคาสิโนอ่ะพี่อยู่ไหน
ต้องจุดไปเชื่อคนอื่นเลยต้องจุดไปเชื่อคนอื่นเลย
ว่าลุงไม่รอด
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปไปเหยียบสไปแท็บให้
ใครนั่งไปจุก
มาทางบ้านโนซอฟระวังสไปแท็บนะมันวางอยู่
เอหน้าบ้านโนซอฟสไปแท็บ
ใช่ใช่
ยิงล้อตำรวจยิงล้อตำรวจ
ได้พี่ได้
เลยขึ้นเขาอ่ะรัดเขาไป
คิดวิเคราะห์
ต้องเล่น
ตอนนี้
ต้องเล่นเขาจุกตำรวจแพ้ เขาไปมั่วๆซั่วๆก่อน
จุกเก่งเอาไม่ได้จุก เออประมาณเที่ยงคืนแปดนาที
นิดๆหน่อยๆมึงหลุดได้อยู่แล้วเว้ย
น้อยไอ้ตรงไอ้จุกน้อย
ดูตำรวจประเทศกูดิ
เล่นแถวนี้ไปก่อนนะรอเพื่อนเซตบ้านนะ
เทเลไซคันหนึ่งนะในเรเบลเลย
เฮ้ยมาทางบ้านพฤษภาหน่อยดิกูได้อยู่อ่ะสองล้อมาหน่อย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 
มาอ่อนลง
ครับมาเรื่อยๆครับผมกำลังสวนไป
เดี๋ยวบ้านดีจีแล้ว เดี๋ยวตำรวจมันจี้จัดรถกูยางแตก
พี่ไทยถึงบ้าน
ยังยังยังพายเซิร์ฟไปพามา
บ้านเลยนะนะ
ทำไม
ไปบ้าน
คุณหารที่ไหนคุณหาร
ติ๊กต็อกครับ
ยิงตำรวจดิยิงตำรวจไอ้เหี้ยแม่งหมุนหมุนเป็นลูกข่างไรสัตว์
แต่เล่นเขาหน่อย
เฮ้ยกูถึงหน้าบ้านแล้วไอ้เหี้ย
ช่วยช่วยลุง
กูลงผมผมผมกำลังจะถึง
ตอนเนี้ย
เอาพี่หานผมรู้ว่าพี่จะไปที่เดียวกับผม
โลซอฟตรงสะพานบ้านไอ้นี่มีนะ
ลุงไปครับลุง
ไอ้เฮียแม่งรถกูขับไม่ได้เลยสัตว์
เดี๋ยวผมตัดได้เดี๋ยวผม
เย็ดเคไอ้เฮียเบรกก็ไม่ได้
ไปแล้วครับลุง
คุย
เพื่อนโดนไล่อยู่บ้านเวทเยอะมากพี่
จุกโดนไล่เยอะจัด
บ้านเวทไปตลอเยอะมาก
เฮียเลี้ยวก็ไม่ได้เฮียได้แต่ทางตรงจริงๆว่ะคันเนี้ยไอ้สัตว์คุยเอ้ยเอากล่องซ่อมให้กูหน่อยได้สี่อันหนึ่งสองหนึ่งเก้าหนึ่งสองหนึ่งเก้า
นะไม่มีตำรวจนะ
มาข้างนอกกันเยอะพี่ตอนเนี้ย
ตอนนี้เมก็โล่งอยู่พี่
มันไล่อยู่
บ้านใครวะเขาหกอ่ะดับมรณะไปแล้วนะหลังบ้านมึงบอก
ถ้าโดนเพื่อนมันไล่
รอหลังตึกแดงคันนึงครับโดนไล่อยู่รอไล่อยู่
ที่ไหนอะบ้า
ใครมันชอบขี่รถชนไว้เฮียเออ
ระวังคนเอฟเฟกต์สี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 เลือด
บ้านตอนนี้เรามีคนยังอ่ะ
มีแล้ว
อยู่พี่ไล่ผมอยู่
ผมอยู่ปั๊มแล้วพี่กำลังเข้าไปไป
เอา
พี่ไปบ้านเลยลากล็อกประตูซ่อมก่อน
ได้ได้พี่ผมถึงบ้านแล้ว
ผมผมว่างนะมือว่างนะมีอะไรผมอุ้มไหม
อ้ำมามามึงเอามาแย่งพี่หน่อยพี่สองเคสพี่อุ้มสองเคส
ได้ได้แป๊บนึงพี่ตีผมขอพารถแป๊บ
นั่นไง
มึงอยู่กับไอ้เฮียเหม็นใช่ไหมไอ้เต๋
เลิกเลิกอยู่นี่แล้ว
ไม่ได้ไม่ได้เราวิ่งกับป่าไหน
ไม่ได้บ้านโนซอฟ
แต่
พี่หลังบ้านโนซอฟ
อยู่ว่าทำไมแถบบ้านโนซอฟ
กบอยู่กบ
ฟังเลยจะไม่ฟังอ่ะเนาะ
กิจการคน
กันอยู่
มึงมาไวจังวะไอ้เหี้ย
พี่ตีอยู่ไหนอ่ะ
รีบออก
โอเคเนอะ
เด็ดเคหมุนทีหมุนเป็นกิโลเลยสัตว์เฮียอย่าเลยเขาก็เล่นไม่ได้เอากูเล่นทางตรงก็ได้ไอ้เหี้ยถ้ารถมึงเหมาะกับทางตรง
มรณะกันอีกแล้วเหรอ
พี่บ๊อบไปสัก
พี่บ้านไปได้ป่ะพี่บ้านไปได้ป่ะ
ได้มาได้มาได้มา
พี่จุกไงเป็นไงพี่จุก
ตัวนี้อยู่ปั๊ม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 บ้านเรา
ฟอนเหลืองด้านหลังบ้านขึ้นได้นะฟอนเหลือง
ปั๊มบ้านเราปั๊มบ้านเราต้องมายิงมันอ่ะมึงยิงมันมึงมายิงตำรวจกูกูกลัวเข้าบ้านได้
มาดิผมยิงให้
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวเฮ้ยเนี่ยตำรวจเห็นแล้วเนี่ยมาช่วยจุกหน่อย
มาตำรวจมา
ช่วยจุกหน่อย
บอกอำนวยตำรวจไล่ผมหลังบ้านนะหลังบ้านนะกูโดนยิงนะ
อยู่จะช่วยอยู่
ข้างบ้านตรงหลังบ้านตรงทางออก
ขึ้นรถบ้านได้ปะขึ้นรถบ้าน
ต่อลงก็ยิงตลอด
ยิงไม่ได้วะไอ้เหี้ยมันก็ยิงไม่ได้ไม่เป็นไรจุกหน่อยดิ
เลยข้างบ้านเลย
มาไปจุกหน่อยมาไปจุกหน่อยเร็ว
เยอะเลย
เพื่อนเพื่อนล่วงแล้วเพื่อนล่วงแล้วหนึ่ง
เคสมีค่าเคสมีค่า
เฮ้ยบ้านบ้านโดนเยอะนะ บ้านโดนเยอะนะตำรวจมาเข้านะตำรวจมาเข้านะ บ้านโดนเยอะนะ
ปล่อยเป็นโดน
เฮ้ยกูโดนหลังบ้านนะมึงมาหน่อยดิมึงมา
ไม่ได้โดนนะผมผมไม่โดนนะเปิดบ้านหน่อยเด็ดเปิดบ้านหน่อย ในเมืองสองสามคันแล้วนะตลาดกลาง
โอเคนะ
ตู้ใหญ่เข้าประตู
เราไม่ใช่เหรอเพื่อน
อะไรนะ
มึงไม่เปิดบ้านเปิดบ้าน
ตำรวจเข้ามาตำรวจเข้ามาสองคนเลย
โอเคไม่บอก
แตกอย่างหนึ่ง
ที่เราเคยโดน
มันมึงเล่นกับมันไปก่อนเลยจุกแล้วก็ชุบข้าใหม่จุกเล่นกับมันไปก่อนเลย เล่นกับมันไปก่อนแล้วมึงค่อยชุบข้าใหม่
เข้ามาข้างในหน่อยข้างนอกอ่ะฮัลโหล
น่ายิงมันได้เว้ย
เฮ้ยไม่มีนี่หว่า
ไม่กำลังลงมาทางโคเคนวะฝั่ง
เขาระเบิดบ้านนะ
ผมล็อกได้
ค่อยฆ่ามันใหม่ค่อยฆ่ามันใหม่ มันทะลุออกจากบ้าน
มาว่าแถวบ้านอินเวด
เห็นรถขาว
กูโดนเพราะดำเพื่อนมันตามนะเลเวลทะเลทราย
มีใครมือเปล่าไหมไปไปไปเอามันต่อ
มามาขับมาตรง
ต่อ
ปั๊มปั๊มเราพี่
พี่สามยางแล้วพี่เก่ง
พี่จุดแรกกัน
ต้องขับหากูครึ่งทางนี่ให้
ได้ได้ไปพี่ขับมาทางนี้
โอ้โหไม่ชนอีก
มาโด
ตุนล่วงรถข้างบ้านเรา
มาได้เจอเจอกันหน้าบ้านอินเวส
คุย
โดนญาติไล่แถวแถวบ้านเก่า จี คิว
ก๊อป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรชิวชิวชิว
เฮ้ยใครก็ได้มาเทรดกูหน่อยดิสัตว์เหี้ยสองล้อไล่สัตว์
นะสีเทาอ่ะคันนึงอ่ะ
เงี้ยผมเอง
กีต้าสีเทาอ่ะนะเขาโอเคนะนะ
อยู่หน้าบ้านเลย เขาหน้าบ้านไหนเหี้ยใครไม่ทำอะไรมึงมาช่วยเพื่อนดิสัตว์
เจอกันแลนเขียวเจอ
คนที่อยู่กับผมบน ติ๊กต็อก ปาไนปะ
บ้านเป็นไงบ้างบ้านโดนเปล่า
พี่ตี
น่าจะไปไม่ทัน
ไอ้เซิร์กบ้านเป็นไง
ไปก็ได้อธิบายไหนไปก็ได้
บ้านโดนพี่โดนอ่ะ
ไม่ไหวใช่ปะมา trade กูหน่อยได้เปล่ามา trade กูหน่อยได้เปล่ามา trade หน่อยได้เปล่า
โดนญาติไล่อยู่
ตรงไหนพี่ตรงไหน
อยู่บ้านพฤษภาบ้านพฤษภาบ้านดีจีตรงบ้านดีจีพฤษภาบ้านดีจีเส้นเนี่ยเส้นขึ้นบ้านดีจีเนี่ย
ใครตามหลังมาด้วยพี่
ตามมาแล้วอยู่หน้าบ้านดีจีเลย
ข่าวใครใช่ละข่าวใคร
เนี่ยกูอยู่ทางบ้านดีจีเลยอาวันมาตามแล้วมึงอยู่ไหน น้อง
มันชัวมันชัว
ตรงบ้านดีจี
มีใครมาเอามันได้ปะ
ตรงบ้านดีจีกูอยู่ข้างล่างบ้านดีจี
ไป
ไอ้เหี้ยมึงเข้าใจตรงบ้านพฤษภาถนนป้ายตัดถนนใหญ่อะไอ้โง่
เจออีโวแดงนะใครวะน่ะ
โดนแล้วนะโดนแล้วนะจะเกมแล้วนะ น้อง ถ้าน้องยังไม่มาพี่อยู่ข้างล่าง ข้างล่างถนนบ้านเราเลยอ่ะน้อง
ลุงน้อย
ถนนบ้านเราอ่ะมึงเข้าใจป้ายสัตว์
ตรงตรง
โอเคไอ้เหี้ยไหนเพื่อนกูวะไหนเพื่อนกูอ่ะ
เขายิงเปล่า ประกันกระสุนไหมครับ
ผมไม่ได้ยิงเลยนะ
ยิงครับยิงยิง
ยิงใครอ่ะ
ตำรวจเห็นครับ
ไม่ผมยิงใครผมยังไม่ได้ยิงเลย
มาบอกครับ
ยิงเหรอผมไม่ได้ยิงสักนัดเลยนะ
ยิงครับยิง คุณจะประกันไหมครับ
ไม่ผมยิงเหรอวะ ผมไม่ได้ยิงผมไม่ได้ยิงใครไปเรียกไปเรียกมาได้ปะไปเรียกมาได้ปะผมไม่ได้ยิงสักนัดเลย
เขายิงรถใครอ่ะ
ผมไม่ได้ยิงเลย
มีคนบอกมาว่ายิงหน้าบ้าน
หน้าบ้านผมผมไม่ได้ยิงเลย
พี่บูด้าชัวร์ใช่ไหมพี่ว่าเขายิง
ยิงตอนไหนผมอ่ะไม่ได้ยิงคือสามห้าผมมาส่องก็จริงแต่ผมอ่ะไม่ได้ยิงเพราะว่ากระสุนอ่ะผมมันอยู่ด้านขวามันยิงไม่ออก
ชัวร์ไหม
มันแค่ส่องเฉย มันยิงไม่ออกลองไปขึ้นรถผมก็ได้แล้วลองยิงข้างขวาดูว่ามันยิงไม่ออกลองไปดูถ้าไม่เชื่อ
มันชัวร์เปล่า
ไม่รู้อะ พี่ก็ไม่ทำทำเองไม่ต้องยึด
เขาไม่ชัวร์คุณลุง
ก็ผมไม่ได้ยิงไงบอกแล้วว่าผมแค่เล็งเฉยๆแต่ผมไม่ได้ยิงเพราะกระสุนมันยิงไม่ออก
สองหมื่นบาทนะครับ
ครับ ยกให้อ่ะไอ้เหี้ยตำรวจมันเถื่อนเกินว่ะไอ้สัตว์ หนียังไงอ่ะเล่นเข่าก็โดนฮอยิงยาง เหี้ย กูไปเล่น เอส ดี มารู้สึกว่าแบบ การที่กูไปอยู่เขาอ่ะเท่ากับว่ากูมีเปอร์เซ็นต์ถ่วงเวลาตำรวจสักประมาณสิบนาทีสิบห้านาทีอันนี้ไม่ถึงนาทีเลยเฮียเกมแล้ว ไอสัตว์ ขับพอยิงกูอ่ะมึงเห็นปะ ขับพอยิงกูอ่ะ เปียก เปียก ให้เม็ดเดียว เม็ดเดียวเนี่ยไม่มีพลาดกับรถกูอะตำรวจที่เนี้ย ถ้าเป็นรถกูนะ ถ้าเป็นมันอุ้มอะไอ้เหี้ยต้องสามสี่นัดอะถึงจะยิงโดนอะเผลอยิงไม่โดนด้วยแต่รถกูอะนัดเดียวแม่นชิบหายอะเมื่อยิงรถลุงแม็กความแม่นจะเพิ่มขึ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไอ้สัตว์ ยิงแม่นชิบหายไอ้เหี้ย แม่งเหม็มจัด รถผมมันไม่มีเบรกเลยครับเลี้ยวมันก็เลี้ยวไม่ได้เลี้ยวแข็งเกิน ยังไม่จูนผมจูนแล้วแต่ต้องส่งแก้ต้องให้เขาแก้ครับมันเลี้ยวไม่ได้เลยขนาดผมผมปรับวงเลี้ยวเต็มแม็กแล้วนะ ปกติมันจะเลี้ยวได้ดีกว่านี้ เบรกก็เบรกไม่มี คนทำเสื้อผ้าก็แบบ ไม่ค้างแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย บ่อค้างเอาขึ้นรถก่อนทีนึง คนแหกคุกไม่มา เราว่าต้องนั่งไว้ เฮ้ยขอลองขับ อีโวเนี่ยดิขอลองขอลองขับหน่อยขอลองขับหน่อย ขอลองขับหน่อย ลองขับมา โอเคขับเลยครับ ไต่บ่ได้
ครับ
มันไต่ไม่ได้ ต้องหลอกไงอ่ะอ๋อแล้ว เหี้ยแม่งปรับตัวยากว่ะไอสัตว์ปรับตัวโคตรยากเลยว่ะพอไปเล่นที่นู่นแบบไม่กี่วันเองนะ เหี้ยสามสี่วันเองป่ะ ปรับตัวยากมากเลยอะ อะไรนะครับ
คุยกับผมหรือเปล่าครับ
ไม่ไม่ได้คุยไม่ได้คุยครับ
ไม่ไม่ค้างเหรอ
อ๋อใช่ใช่ใช่แป๊บนึงนะผมเข้าวอล
อยู่หลังไปรอเลยไปรอ
อยู่นี่คอยชนมัน
หายแล้วยังหายแล้ว
บังรอตรงนั้นแหละมีใครขึ้นอีกแล้วเหินมาอีกคัน
แล้วไงนะกูไปยิงนะจุก
เออ
วะ
โดโดยังอยู่
พี่พี่ออกออกไปยังครับพี่ลิฟ
เป็นไงบ้างอ่ะ
มีเงินนะมีเงินมีเงินมีเงิน
เอาวันไปทาง
เฮ้ยรถมาเลย
เยอะนะ
ซ่อมประตูหกบานนะตินซ่อมประตูทั้งหมดหกบาน
เดี๋ยวจะซ่อมสอง
ต้องคันไหนวะ
ไอ้เฮียเมื่อกี้นี่ใครวะบอกว่าอยู่แถวอยู่บ้านดีจีแล้วใครวะไอ้สัตว์
โดนโดนไล่
ฮัลโหลเมื่อกี้นี่ใครมันพูดอ่ะ
เพื่อนเยอะพี่ใต้เองพี่
ใช่ป่ะครับตอนนี้น้ำโดนแท็กอยู่
พี่ต้าโดนตลอไล่ด้วยพี่
ผมโดนไล่อยู่
ไอ้เฮีย
บ้านเขาได้ไหมบอกหน่อย
ยังยังซ่อม
ยังไม่ได้ซ่อมเลยป่ะ
ไม่ได้เก็บซ่อมกำลังซ่อม
เอาวันกับฮอหนึ่งลำ
ใครไม่ได้ทำอะไรอ่ะไม่ใครใครไม่ได้ทำอะไรมาบ้านเลยใครไม่ได้อุ้มหรือว่าอะไรมา standby ที่บ้าน
มันเยอะนะตอนนี้บ้านอ่าตรงหลังบ้านอินเวดนะโดนเยอะ
เราเกมเยอะแล้วไอ้ตีก็เกม
สวยแสงสวย
อ่านช่วยผมด้วย
จะเข้าบ้านมาหน่อย รถอาวันกับรถตำรวจ
ซ่อมได้ซ่อมได้ซ่อมได้
สภา
ไก่อะตัวลงไก่เหรอ
พี่พี่หน่อยไปข้างหน้าหน่อย
ซ่อมเลย
ใครมาเส้นบ้านพฤษภาระวังตำรวจด้วยนะเหมือนมันจะวางไว้แถว
ตลอเยอะนะพี่
สลับกดไฟ
หลังบ้านดีจีเต็มเลยนะ
มีคนที่เตะกำลังขึ้นมานะคนที่เตะ
ตำรวจเหรอตำรวจยี่สิบสามเอง
เนี่ย
ไม่ได้เยอะเลยเฮียน้อย
ตลอเยอะมากนะพี่
ดูอยู่บังผมดูอยู่
โดนปะเนี่ย
ที่ไหนที่ไหนตลอเยอะ
หน้าบ้านพี่หน้าบ้านตลอเยอะเลย
จะดับไหน
หกเจ็ดคัน
โอ้ถ้าไอ้ทางลงฝั่งขวาเลย
เข้าบ้านอีกแล้วพี่
ไหนวะพี่เวสเอาเข้าบ้านเต็มเลยนะ
เข้าบ้านเต็มเลยนะพี่เอาเอาจะเทคต่อเทคต่อ
ใครไม่ได้ทำอะไรมาบ้านมาตำรวจใครไม่ได้มาทำอะไรมาตำรวจ เนี่ยตำรวจมันเข้าบ้านเราเล่นแล้วไอ้เหี้ย
เปิดตัวหน่อยพี่
ไปชุบเพื่อนต้มจืดไปชุบเพื่อน อยู่ข้างในลงรถอ่ะ โดนที่อะไรตีวะ กูโดนใครตีวะ มันมาตีกูโดนเฉยเลย หมอมันแทงไม่สนโลกจริงๆนะว่ากูจะหลบหรือไม่หลบอ่ะมันกดคลิกอย่างเดียวอ่ะ คลิกเนี่ย คลิกเนี่ย แม่งแทงแบบว่า อย่างเงี้ย ไอ้เหี้ย มันแทงแบบไม่สนใครอ่ะ หมอไม่มาหรอกครับหมอนู่นนะมันอยู่นั่นนะอยู่กับตำรวจอะนะมันจะมายังไงอะ หมอมันอยู่กับตำรวจอะ